อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนนะคะกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดต่อเจ้าหน้าที่อสมทนะคะกรณีที่ไม่เรียกเก็บเงินค่าโฆษณาบริษัทไร่ส้มที่มีคุณสรยุทธ สุทัศนจินดาเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะ ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ในช่วงเช้าวันนี้คุณสรยุทธ์ก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าบริษัทได้จ่ายเงินคืนแล้วให้กับทางอสมทแต่ก็พร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลนะคะและยินดีที่จะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ โดยนายสรยุทธ์ชี้แจงผ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ว่ากรณีพนักงานระดับธุรการของอสมทระบุว่ามีหลักฐานเป็นเช็คลงนามถึง 6 ครั้งวงเงินรวม 700,000 บาทที่ออกโดยบริษัทไร่ส้มซึ่งปปช.ระบุว่าเป็นค่าตอบแทนให้กับพนักงานธุรการประเด็นนี้นายสรยุทธ์ชี้แจงว่าเบิกจ่ายเป็นค่านายหน้าประสานงานโฆษณาและเช็คทุกใบหักภาษีณที่จ่ายครบถ้วนยืนยันไม่ได้ติดสินบนให้พนักงานอสมทเพื่อให้ช่วยปกปิด นอกจากนั้นจะขอต่อสู้ตามสิทธิ์และจะดำเนินการต่อไปค่ะ